หนูลองกระเป๋าได้ไหมคะ
อืม ได้ค่ะ
แม่เมื่อกี้หนูไม่ได้ยินแล้วมันก็แบบ
ไปใกล้ๆสิมันถึงจะเห็นไม่หนีไม่เห็นใครเลย
ตอนนี้เรากำลังรอเครื่องบินก่อนนะคะ
อืม
รอเครื่องบินก่อนนะ เรา ไปดูกันกันกัน อะไร
สวยมากเลยอะ
อืม
ไปดูก่อนนะ
ดูดิ นี่ท้องฟ้าสวยมากเลย หนูไม่คิดว่าถ้าหนูขึ้นไปบนเครื่องแล้ว มันจะเป็นยังไง
I have no idea ไปเดินไปดูเดินไปดูกันลัลลี่ไป
แม่ แม่ตรงนั้นคืออะไรคะหนูอยากลองขึ้นมาดู
เออว่าเขาจะขึ้นไปขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ไปเดินไปตรงโน้นมันไม่เห็นเนี่ย
อ๋อตรงนั้นตรงนั้นคือ
ยังไม่ได้ขอสอบสี่
ก็ไม่ต้องถอดก็ใส่ไว้นั่นแหละ
สี่
เหนื่อย
อืมวางเลย อืม
โทรศัพท์อะไรอ่ะ
อืม
ขอดูหน่อย
ไม่ไม่ถ่ายคลิปเฉยๆ
ตืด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 
ไปถอยไป ถอยไปมันมองไม่เห็น
ว้าย อะไรอ่ะ ไม่ตกนะมันไม่ได้ตกนะ
พี่วันที่บอกว่าเครื่องบินกินอาหารหมา
เครื่องบินเครื่องบินกินอาหารหมา
อืม อืม
เครื่องบินกินอาหารแมว
อืมไหนอ่ะกินยังไง
เมื่อกี้มันมีรถมา อยากจริงๆค่ะหลังเย็นซึง
สวัสดีค่ะผู้โดยสารประกาศจากสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ เอส แอล หกสองเก้า เอส แอล หกสองเก้า ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมือง
คะแนนใส่ให้น้องลูก
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณลำพูนพลอยเอี่ยม คุณลำพูนพลอยเอี่ยม กรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นณเคาน์เตอร์เช็คอินเวลานี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สายการบิน แม่สายการบินอะไรอ่ะ
ไลออนค่ะ
ไลออนของใคร
ของลัลลิค่ะ
ของของพี่แวกับนาแล้วก็แม่ก็อะไรนี่ เย่ เดี๋ยว พี่บารู้ไหมว่าอะไรดีว่ายเครื่องบิน
อ่าไหนใส่ใส่ให้แม่ดูซิใส่ยังไง อย่างนี้ใช่ไหมอ่าสอดเข้าไปสิ
ใส่ไม่ได้
ใหญ่เข้าไป เออได้ยังดังแก๊กหรือยังเออแล้วก็ดึงอันนี้ให้ตึงๆโอเค
อืมแล้วก็ทำแบบไหนอ่ะ
อ่าดึงให้มันตึงๆเลยค่ะดึง
แล้วก็ยัดเข้าไปในนี้เหรอ
ไม่ต้องยัดกะไว้ตรงนี้เลยทีนี้เรียบร้อย เ
เปิดยังไง
แล้วก็ดึงสายสแตรปมัน
ไม่ใช่
We suggest you keep your seatbelt fastened at all time when seated. เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ
บินเรา
เครื่อง กำหนดให้ผู้โดยสารปฏิบัติตามสัญญาณ และเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยต่างๆบนเครื่อง
แม่เมื่อกี้หนูเจอเครื่องบินเรา
รวมทั้งเมื่อได้รับคำแนะนำด้านความปลอดภัยจากลูกเรือ ขอขอบคุณในความ
หนูฝันว่าตัวเองได้ขึ้นเครื่องบินตอนนอน
เหรอ
ว้า
ไหน
ดอนเมืองแล้วไม่ใช่อุดรเมืองนะ ชื่อว่าอุดรอะไรอะ
หืม
อุดรอะไร อุดรอะไรอะแม่ อุดรอะไรแม่
ท่าอากาศยานดอนเมือง
อุดร
เดินมา เดินมาสิ
ไม่โดนแม่พูดว่าอะไรนะ
อ้าวเห็นแต่คณะคนเดียวแล้ว
แม่พูดว่าอะไรนะ
อ้าวไม่เห็นชบาแล้ว
นี่นี่นี่นะ
เห็น
แม่เคยหยิบถุงมา
อ้าวเดินเดินเดิน ชบาหาย เอาเอาเข้าไปข้างหน้าแล้วมาเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วลาลิไป ลาลิไปข้างหน้าแล้วเออ มาแล้วสวัสดีค่ะมาแล้ว
อะไร
เอาของขึ้นรถเลย
พี่โบพี่เอารถคิโบมาด้วย
จริงดิ
จริง สามสิบสองคัน โอ้โห ถึงมาถึงแล้ว
เป็นไง เป็นไง โอ้โหขึ้นเครื่องกันมาเองเลย เก่งอ่ะ กับโรงโรงเรียนคิดว่ากับโรงพยาบาลนะที่ได้โดนผีหลอก
แม่
จ้า
ถ่ายคลิปบนเครื่องบินแล้วก็แล้วก็
ลง YouTube ด้วยนะ
ลงยูทูบด้วยแม่
ยูทูบเบอร์
อืม
ลงลงลง ยูทูบ หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ มองเห็นไหม
ถ่ายคลิปบนเครื่องบินแล้วก็ลง ยูทูบ ด้วย
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ไม่ค่อยได้ลงเลยอ่ะ
ลัลลิเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ดูหลงเลยโอ้จะมีใจ เยอะแล้วก็อยู่อืมไม่กันเลยกันอ่ะที่อยู่ตรง อ่ะเอ้า แล้วที่นั่งสอนเรื่องนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่า การด้านน้ำ เอ๊ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรอะให้เรียนกับเขา
นี่นะคะตอนกลับ
อย่าลืมเจ้า
ดูทางด้วยกัน คิดว่าไปแล้ว จริงจริง ไป ต่อเลย
กระโปรงลัลลิเป็นบิงบิงเลย
และเข็มขัดนิรภัย และช่วยให้อยู่ในระดับตัว จุดเปิดหน้าที่นั่ง และปิดหน้าต่างทางแสง
เก้า
บริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในระหว่างเที่ยวบิน ขอขอบคุณในความร่วมมือค่ะ
นั่งตรง
Ladies and gentlemen, welcome on board Thai Vietjet.
เก้า เก้า มองหาเลขเก้า
For your safety and comfort, please keep your assigned seat
เดินลงไปเลยค่ะเก้า
and ensure that your hand luggage must be placed in the overhead bin or under the seat in front of you.
เก้า เก้า A B
Fasten your seatbelt,
เก้า A B C D
put your seat back upright, stow your tray table, and open the window shade. Mobile phones and
ท่านผู้โดยสารคะท่านผู้โดยสารที่มีนามว่าคุณนิสากรคุณนิสากรอุปถัมภ์กรุณาติดต่อ
พี่บาแม่ถ่ายรูป
ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
นี่นะคะกำลังถอย
ขอให้ทุกท่านตั้งใจชมการสาธิตนี้ด้วยค่ะ
This is your seat belt.
นี่คือเข็มขัดนิรภัย
To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten by pulling the strap.
วิธีรัดเข็มขัด ให้สอดหัวเข็มขัดทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้พอดีตัว
To unfasten, lift the flap.
วิธีปลด
โอเค อ่ะ ไปเลย